ไปสิ อย่างย่ออะไร
โอเค
ไม่ใช่
ฟิล์มพี่ไม่ขออะไรมากนะเว้ย
ขอเพื่อนที่เรียนจ้า
พี่พี่พี่ปิดปิดสามปิดสามอันแรกเปิดเปิดข้างหลัง
แทนที่ลูกค้าเปิดเนี่ย วูด
เดี๋ยวพี่พี่เออปิดก่อน
บอกก่อน บอกไอ้ Supreme ขายได้ราคากว่าเชอรี่
ไม่ใช่
ใช่
โอเคได้
ก็แพง
Supreme บอกลูกค้าบอก Supreme แพงกว่าเชอรี่
อ่ะสุพีมันก็ คือเอ่อหลุยส์วิงตองไง
Supreme
<laughs> สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีจ้ะ
ตามมาแล้วบอกไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะ ตัวเป็นหมื่นน่ะไอ้เยไอ้นั่นน่ะอะไรกาบาน่า
กาบาน่า
อะไรสักอย่างที่พวกเด็กพิงมันเป็นพรีเซนเตอร์หนังเฮนั่นแหละ ที่เย็นที่เย็น
เจ เจ็ดหนึ่งสอง ขีด N
กาบาน่า
สองรอบแล้วไปส่ง
เจ เจ็ดหนึ่งสองขีด N เปิดอีกสักรอบ เอ้าเราต้องมาสาธุก่อนไหม
สาธุเชอรี่
ลุ้นเชอรี่กัน <laughs> เออใช่
ไอที่เป็นดอกไม้มาดิ
<coughs> ต้องขออนุญาตลุ้นแล้วแหละ อยากลุ้นเชอรี่กับลูกค้าเหมือนกันเนี่ยเปิดมานี่นะมีแต่ลูกค้าเจอเชอรี่แม่ค้านี่ไม่เคยจะเจอเชอรี่กับเขาเลย
มันแบบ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 
เจออะไรนะสตรอเบอรี่
เจอแต่สตรอเบอรี่ ไม่เป็นไรด้านหลังได้อยู่ ด้านหน้าไม่เป็น
โอ้ยว่าแล้ว
อยากลุ้นเชอรี่ อยากลุ้นเชอรี่มากเลยพี่ ลูกค้าเปิดเจอเอาเจอเอา ฮะโอ้ยถ้ามีฉันจะกรี๊ดให้ดังลั่นเลยคือดู เออ
นี่
เอ้ยรหัส เจ เจ็ดหนึ่งสองขีด N นะคะพี่หาสเวตเตอร์คอกลมงานเกาหลีจ้ะ
ไม่รู้ว่าเห็นแต่มาเวล
สเวตเตอร์คอกลมงานเกาหลีค่ะพี่สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวรอรอพี่ๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกแป๊บเดียวจ้ะ
ใช่
ใครอยากได้กระสอบนี้พี่รีบพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ ตอนนี้คือทุกคนแบบลุ้นมากนะคะอ่ะนั่งไปก่อนนะคะตรงนั้น นั่งไปก่อนนะคะ <coughs> ตอนนี้แบบว่าลุ้นมากจ้ะ <coughs>
น่าจะถ่ายรูปไว้นะคนจ้องขโมย
คือแบบเออลูกค้าเจอเอาเจอเอาอ่ะเชอรี่อ่ะเดี๋ยวลูกค้าเจอเดี๋ยวลูกค้าเจอ
แล้วเจอกระสอบนึงไม่ใช่แค่ตัวเดียว
ใช่ เราเปิดโอ้โห เราเปิดน้อยด้วยแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ พี่ฟิล์มเปิดไมค์ยัง
ไปละ
โอเคอ่ะ
ดีแล้วก็สวัสดี
ห้าสี่
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัดได้เลยค่ะ สาธุยัง
สาธุเก้าเก้า
เออ โอมเพียง เอ้ยเอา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 หุ่นมาใส่หน่อย
ของมาก
<coughs> เอาหุ่นหุ่นผู้หญิงมาตัวหนึ่ง วางไว้ตรงตรงกลาง
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืม
พี่อ่องเดี๋ยวเอาหุ่นผู้หญิงมาตัวหนึ่งนะ
รอลุ้นด้วยว่ะ
จะเปิดเจอเชอรี่ไหมนะ นั่นนะสิพี่จ๋าจะเปิดเจอเชอรี่ไหมเนาะ
ปีนล่ะ
เปิดไม่เคยจะเจอเลยพี่
ตัวนี้สวย เอาตัวล่างก่อน
จะดูอะไรอ่ะ อ๋อ หนูยืนดูอันนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน เออ มา เอาเอาเอาตรงกลาง ฟิลล่าไหม รีวิวปล่อยจ้ะพี่รีดฟรีจ้ะใครจะรับแจ้งได้ รีวิวรีดฟรีพี่ใครจะรับแจ้งได้ ทำไมไม่พากลับบ้านไปเลยเมื่อกี้ พามาทำไม ไปเล่น iPad ที่บ้านไปไปเล่น iPad ที่บ้านไป ไปไปแย่ง iPad พี่พี่พันวาที่บ้านไป ไปให้พี่พันวาไปด้วยไป รีวิวรีวิวรีดฟรีพี่ใครอยากจะรับแจ้งได้เลย
ไม่ให้ให้ป่า
เอาพี่พี่ฟิล์มเอาหุ่นไว้ตรงกลางเลย อันนี้นี่ นี่มาดูมามาดูมาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คุ้นอยู่
อ้าวมามามาโห
ไปเดอร์ ใช่ไหมหรือว่าไอบีพีกระสือ
โอ้
รีวิวรีดฟรีนะคะลูกค้าใครอยากรับแจ้งได้
โปโล
โอ้ เมื่อไหร่จะยก
ยั่วยั่ว
เมื่อไหร่จะยก
สวยมากเลย
เอาอะไรลูก
มันนั่งอยู่มุมเหรอ
ไม่นี่นี่นี่ ให้พ่อพาไปหนูหนูกลับบ้านไปให้พ่อพาแวะเซเว่นไป ไปเซเว่นไหม
ว่าทำไมนะมันไม่ติดอ่ะ
จะไปซื้อลูกอมไหม
ไอ้ลุ้นเบิร์ดหน้าจอ
ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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  อ่ะไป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 
โปโล
อ่ะไปไป
โปโล ร้านแบบลอยเลน นี่
อ่ะโอเคโอเคโปโลจ้า Ralph and Lauren พี่ฟิล์มพูดเลยไหมพี่ฟิล์มอ่ะ
ของเด็ดตกของเด็ดตก
มาเวลก็มา
ก่อนมาเบลตัวนี้ก่อน
สวยมากใส่หุ่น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 อ่ะ อ่ะผู้หญิงไปไหนแล้วผู้หญิงอ่ะ
มาเวล
ปารี
เอามาแขวนนะ
สวยมาก
ปารี ใส่เงินนี่
อะไรแขวน
อืม
เราต้องเขียนไว้ข้างบน
รีวิวรีดฟรีใครอยากจะรับแจ้งมาเลยฝั่งไหนรีดฝั่งไหนแขวนพี่ดำ เอาเอามาเวลใส่หุ่นยัง พี่พี่พี่ฟิล์มเอาหุ่นขึ้นอีกนิดนึง อยากจะให้เจอเชอรี่มากเลยจ้ะ เปิดมาไม่ค่อยจะเจอเลย มีแต่ลูกค้าเจอลูกค้าเจอไม่เจอบ่อยมากเจอไม่หยุดเลยเจอตลอด เออ ลูกค้าเจอตลอด
ตรง
นี่โคโลราโดนะพี่ดำมันคือ
โคโลราโดไหมครับ
เออ
โคโลราโดเชฟโรเล็ก
เอาใครอยากได้รีวิวก็แจ้งมาเลยนะคะแจ้งมาได้เลย อ่า
ฟิลล่า
ฟิลล่าฟิลล่าฟิลล่า ตัวนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคะ อุ้ยลุ้นน่ะ ลุ้นมากเลยอ่ะ แล้วลูกค้าเปิดเจอแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยดูเหมือนเมื่อวันนั้นลูกค้าเจอตัวนั้นสิ ลูกค้ากรี๊ดลั่นเลย
ตอนนี้เรา เราต้องโชว์
เออ ฟิล์มอ่ะฟิล์มอ่ะเป็นคนเอาออกมา <laughs> เอ้ยตัวปักตัวปักตัวปัก
ของต้องมี
นี่ <coughs> ทรงเป็นทรงตัวใหญ่นะคะทรงตัวใหญ่ เออทรงตัวใหญ่ไซส์แบบจี๊บจี๊บจี๊บ
จี๊บแต่ราคาไม่จี๊บนะ
แต่เจ็บเดี๋ยวข้างหลังสวย
จี๊บอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนะพี่ นี่ ดูด้านหลังอ่ะแขวน <coughs> เฮ้ยลายการ์ตูนลายการ์ตูน นี่
ดิสนีย์นะเนี่ย
ดิสนีย์ค่ะ ลายสวย
นี่ไงกรีดให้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 หลังคาแตกเนาะ
ฮะ
กรีดให้หลังคาแตกเนาะ
จริงวะเนี่ย
กรีดให้หลังคาแตกเนาะ
จริงวะเนี่ย
กรีดให้หลังคาแตกเนาะ
จริงไหม
กรีดให้หลังคาแตกเนาะ
จริงไหม จริงไหม
ใช่เปล่า
ว้า <laughs>
<laughs>
เมื่อกี้ต้องเป็นไฟแตก
เอออยู่ไหนแล้วอะ อยู่ไหนแล้ว
เป็นไง
ไปไหนแล้วนี่เฮ้ยแต่เขาก็ยิ้มนะ
เป็นไง
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เป็นไง
รูปเชอรี่ใช่ไหม
ดูคนเลือกซะด้วย
โอ้ ใครอยากรับเอ้าจัดไปเลย ใส่หุ่นไว้หน่อยแล้วพี่ดำ
มาแล้วหนึ่งตัว
อะไรเนี่ยเนี่ย
เราอ่ะมา โอ้ดีใจแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
นี่ใครรับลูกนี้ไหม
เจอรี่ยิ้มด้วย
เออเชอรี่ยิ้มด้วยอ่ะเชอรี่ยิ้มด้วยอ่ะ
ผมอยากได้เชอรี่อ่ะน้องพี่อยากได้เชอรี่อ่ะน้องต้องลุ้นอ่ะ
โอ้
ขนาดเรายังลุ้นเลย
อะไรวะเอ็น บี เอ มันต้องมาสองตัวเลย
เอาเดาเดาเดา verb to เดา
โก้ก่อนเอายูนิโก้ก่อน
verb to เดา อ่ะรีวิวไม่ได้ลดค่ะรีวิวรีดให้ฟรีจ้ะพี่ไม่ได้ลดจ้ะรีดฟรีจ้ะพี่
ยูนิโค
รีดให้ฟรีค่ะ ตัวนี้เปิดเยอะแล้วพี่ลดไม่ไหวแล้วจ้ะ <laughs> เปิดเป็นสิบสิบลูกแล้วพี่ลดไม่ไหวแล้วพี่ขอรีดฟรีให้แล้วกันนะค่ารีดหกร้อยรีดให้ฟรีจ้ะ อืม ทรงตัวใหญ่ๆนะคะพี่นะทรงตัวใหญ่ๆ เออ
เนี่ยว่า
ทรงตัวใหญ่ๆ คือแบบ อยากเจอเชอรี่นะ เปิดไม่ค่อยจะเจอเขาพี่เปิด
เอาคาฮาร์ดสักตัวไหม
โอ้
คาฮาร์ด
ย กางานก็มา โหด ได้เชอรี่เชอรี่ตัวหนึ่งพี่สีแดงอ่ะหลบหน่อยนี่ให้ลูกค้าดู อ่ายิ้มด้วยพี่
เชื่อเลย
ยิ้มด้วยอ่ะห้าพันเก้ารีดฟรีสอบนี้ใครอยากรับแจ้งเลยตัวนี้ที่ถืออยู่กาฮาร์จ้ะ ตัวนี้ถืออยู่กาฮาร์จ้ะพี่
รับยังรับยัง
ข้างหันในหุ่นขอดูป้ายทีอ่ะถอดมา
เนี่ย
เออ
ไปบิน
ฮะ
ไปบิน
ป้ายบิน
ใช่ไปบิน
อ่าลูกค้าบอกขอดูป้ายหน่อย
ป้ายด้านไหนอ่ะมี
ไปบิน
ไหนดิ
ใช่ไหมอะ
เขาเรียกว่าไปบิน
อ๋อป้ายป้ายเขามันถูกตัดไปค่ะพี่ มันถูกตัดไปแต่ว่าตรงนี้มันยังอยู่นะ
มิกกี้เมาส์
โอ้เขาปักดีมากเลยเนาะ
อะไรวะเนี่ย
ปักดีมากเลยอ่ะ เออ ไม่ไม่สามารถหักลบค่ารีดเป็นส่วนลดได้จ้ะพี่ไม่สามารถหักลบค่ารีดเป็นส่วนลดได้นะค่ารีดไม่สามารถหักลบเป็นส่วนลดหรือเปลี่ยนเป็นส่งฟรีได้นะคะเป็นโปรรีดฟรีให้อย่างเดียวจ้ะพี่ ไม่สามารถหักลบเป็นอย่างอื่นได้นะคะ เอ Made in Korea เออน้องหมีก็มาแขวน เราเปิดค่อนข้างบ่อย
ไอ้ การ์ตูนอันนี้
บ่อยแต่ก็น้อยกว่าลูกค้า
Supreme อ่ะ Supreme Supreme
เปิดบ่อยแต่ก็น้อยกว่าลูกค้า
เนี่ย Supreme ใช่ไหมใช่
ห้าพันเก้ารีวิวรีดฟรีใครอยากรับแจ้งได้เลยจ้ะ ตัวนี้เป็นปักตรงแขนนะคะ ตัวนี้ปักตรงแขน
คาฮาร์ดนวลหนึ่งโอ้เชอรี่คาฮาร์ดก็ได้หลายตังค์อยู่นะ
ทรงมันจะเป็นทรงตัวใหญ่ๆนะเนี่ย top สิบ นะคะ
เกรด
เกสจ้ะอุ้ยปั๊มนูนด้านในพี่ เขาปั๊มนูนด้านใน นี่เขาปั๊มนูนด้านใน เอาละ
จิงโจ้เนี่ยแหละ
แคนการู
แคนการู
<laughs> กระสอบใหม่ป้ายเจลูกค้าแจ้งแอดมินในช่องแชทส่วนตัวได้เลยนะ
โอ้ งานดิสนีย์เนี่ย
ดิสนีย์จ้ะ
สวยมากเลย
เจ็ดหนึ่งสองขีด เอ็น ค่ะรหัสนี้ รีวิวรีดให้ฟรีจ้ะจี๊ปอีกตัวหนึ่งค่ะ
แต่แก๊ปอีกแล้ว
จี๊ปอีกหนึ่งตัว เนี่ยทรงมันตัวใหญ่ดีนะ คือผ้ามันไม่ได้ ไม่ได้บางเกินไป ซาบาร่า
คือแบบเด็กๆ
ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
เหมือนลูกค้าเลย
กระสอบใหม่ เจ เจ็ดหนึ่งสองขีด เอ็น เท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ รีวิวสอบนี้รีดฟรีจ้ะพี่ โอ้ทรงสวยมากเลยอ่ะ ทรงสวยมากเลยพี่ออยงานปักด้วยอ่ะ โอ้ ทรงตัวใหญ่เลยอ่ะ
แมนยู เป็นไง ของแท้แน่เลยตัวนี้นี่
งานเออ โอ้เอาไปแขวนเอาไปแขวน
ของแท้เลยนี่ ไปแมนยูด้วย
ป้ายแมนยูเลยอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้ว่ะตัวนี้เป็นงานเสื้อเบสบอลเลยอ้าวใครเอาไปแยกทำราคาได้เลยนะคะ ไปแยกทำราคาได้เลย นี่
แมนเชสเตอร์
งานพวกนี้เนี่ยเขาจะขายเฉพาะหน้าหน้าสโมสรใช่ไหม
ยูไนเต็ดเลยใช่เหมือนกับเสื้อพวกโค้ชพวกอะไรใส่เข้าซ้อม
หน้า เออเขาจะไม่มีแบบว่าผลิตทั่วไปไม่มีขายทั่วไปนะคะงานแบบนี้ นี่ เรนโบว์ ขอดูด้านหลังหน่อย สกรีนมันติด ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้รีดลูกค้าก็แค่เสียสิทธิ์ในการรีดฟรีตรงนี้ไปนะคะค่ารีดไม่สามารถที่จะหักลบเป็นส่วนลดหรือเป็นส่งฟรีได้นะ โปรตัวนี้รีดฟรีให้จ้ะ
มิกกี้เมาส์
ยังไม่เข้ามาจ้ะพี่แนนจ๋า ลายการ์ตูนก็ได้อยู่นะ ลายการ์ตูน อันนี้ยกไปละ นี่อ่ะ ใครอยากจะได้กระสอบนี้นะคะ ผ้าหนาดีนะ แล้วก็ทรงแบบไม่ติดเล็กด้วยนะ อันนี้เป็น เหมือนงานปั๊บนูนนะคะลูกค้า งานปั๊บนูน เนี่ย ทรงมันโอเคนะ เออมันจะไม่ค่อยแบบว่าทรงครอปมีแต่มันน้อยนะคะ เฮ้ยไอหมาไอหมาไอหมา
กระต่าย
ใช่เหรอกระต่ายโอ้โหอุตส่าห์ผูกโบซะ เรียกไม่ถูกอีก เอ้า เอาปักไปเลยจ้ะ อันนี้มันทำไงวะ นี่ มันเล่นด้านหน้า <coughs> ลูกค้าเปิดได้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เราก็อยากลุ้นกับลูกค้ามากเลยเออ ลูกค้าเปิดแบบโอ๊ยออกดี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 มากนี่น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารัก อืมน่าน่ารักน่ารักน่ารัก จีออดาโน่นะคะ นี่ก็ Giordano ค่ะสีพื้นนี่ก็จะเป็น Giordano นะคะ <coughs> ตอนนี้แบบหมดเกลี้ยงเลยพี่ เดี๋ยวรายการต่อไปเราจะเปิดสเวตเตอร์คอกลมงานญี่ปุ่นกันบ้างนะคะไม่ได้เปิดนานละ รหัสอะไรแล้วนะพี่ออยเดี๋ยวเอ่อเฮงจะได้ไป
F F J
พี่พี่พี่อ่องจะได้ไปเอามา
สอง
เราจะเปิดสเวตเตอร์คอกลมงานญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ นี่ลูกค้า
Top สิบ นะลูกค้า
เออสิบสามพี่
Made in Korea ค่ะ อ่ะ ป้าย J นะคะ ตัวนี้ J เจ็ดหนึ่งสอง J เจ็ดหนึ่งสองค่ะ อ่ะพี่พี่พี่ฟิล์ม อันนี้แขวนหน่อยเลยฝั่งนี้
นี่สุดท้ายลายสวย
แขวนเลย เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มยก ยกโชว์ให้ลูกค้าดู อ่ะ แขวนหน่อย
อันนี้แฟนเนี่ย
อ่ะ พี่ฟิล์ม ยกยกโชว์เลย พี่ออยรับมา เนี่ยพี่ฟิล์มวางตรงนั้นก็ได้
สวยงาม
J เจ็ดหนึ่งสองขีด N ค่ะพี่ อ่า ใครอยากได้สอบนี้แจ้งมาเลย แจ้งมาได้เลยนะคะ
ลมแรง เกรด
เกสนะ
ไหนจี๊ป
ชีฟจ้ะ
ฟินล่า
ฟิลล่าจ้ะ N อะไรนะ Y C นี่ใครอยากได้รายการนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งมาได้เลย อ่านี่เอาเอาเอาหยิบมาให้หยิบมาให้พี่ฟิล์มเลย
อันนี้มิกกี้เมาส์นะลูกค้า
มิกกี้ค่ะดิสนีย์ อันนี้ปลดเลยอันนี้ปลดเลย อันนี้ปลดตรงนี้คนหนึ่ง
มาเวล
มาเวลจ้ะ
ไอ้กระสอบรีวิวนี่ยังไงอ่ะลูกค้าถาม
รีดฟรีรีดฟรีทำไม
ลูกค้าถามว่ารีวิวรถอีกไหม
รีดเรารีดให้ฟรีอ่ะ อ่ะแล้วแต่พี่โก้เลย
ถ้าไม่รีบก็ลดสามร้อยไป
อ่าอ่าคุยเลยพี่โก้คุยเลย
กาฮาร์ด
กาฮาร์ดจ้ะ เชอรี่อยู่ในหุ่นนะคะ
เชอรี่มันต้องเอาลงแล้ว
ไนกี้ค่ะพี่
ไนกี้
ที่ลูกค้าพิมพ์มาในแชทอ่ะ ใครอยากได้ก็พิมพ์รับหนึ่งมาเลย บอกไปเลยใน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  มันมีลูกค้าพิมพ์มาหลายคนเลย ทีนี้เรา ลดสามร้อยนะกระสอบรีวิวถ้าไม่รีด
อ่าพี่โก้แจ้งว่ารีวิวถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้รีดนะคะลดสามร้อยบาทก็เท่ากับว่ารีวิวเหลือ ห้าพันหกร้อย บาทใครจะรับก็รับหนึ่งมาได้เลยค่ะก่อนจะปิดไลฟ์ <coughs> ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้รีดนะคะ ลดไปสามร้อยบาทจ้ะเหลือ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะรีวิวจี๊บจ้ะใครจะรับก็พิมพ์รับหนึ่งมาได้เลยจ้ะ
จี๊ป
ใครจะรับพิมพ์รับหนึ่งมาได้เลยรีวิวลดสามร้อยค่ะ เหลือ ห้าพันหกร้อย ค่ะพี่
มิกกี้
ตามนั้นเลย ให้แค่ในไลฟ์นะก่อนที่จะปิดไลฟ์นะคะ
แมนยู
ใครจะรับก็แจ้งได้เลยค่ะรีวิวลดสามร้อยจ้ะ
น้ำบอกว่าหลังคุณนะดูป้ายอะป้ายอะไรก็ไม่รู้
ดูให้เรียบร้อยแล้วยกให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายมันโดนตัดไป
ปิดท้ายด้วยเชอร์รี่
อ่าใครจะรับรีบแจ้งนะคะรีวิวลดสามร้อยถ้าลูกค้าไม่รีดนะคะลดสามร้อยใครอยากได้พิมพ์รับหนึ่งมาได้เลยค่ะ ใครอยากได้รีบพิมพ์รับหนึ่งมาได้เลยค่ะ ก่อนจะปิดไลฟ์จ้ะพี่ กระสอบรีวิวลดสามร้อยบาทนะคะใครอยากได้รีบพิมพ์รับหนึ่งมาได้เลยรีวิวเหลือ ห้าพันหกร้อย ค่ะ รีวิวเหลือ ห้าพันหกร้อย ค่ะ พี่แนนถ้าจะรับแจ้งได้เลยนะคะพี่พิญญาดาถ้าจะรับแจ้งได้เลยนะคะ รับหนึ่งมาได้เลย
กดหนึ่งเลยเดี๋ยวเข้าไปสรุปให้
อ่าโอเค เดี๋ยวเราขอปิดไลฟ์กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับสเวตเตอร์คอกลมงานญี่ปุ่นสักครู่เดียวไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเอาไปรวมกันเลย